ใช่ไหมในพูดถึงคาสิโนนี่มันมีทุกอย่างนะครับ ในเกี่ยวเรื่องการพนันขันต่อ เออ ดังนั้นวันนี้เราอย่าหลงกลนะครับหลายคนที่หาว่าพวกเรานี่สร้างความวุ่นวายคุณไปคิดใหม่นะครับ ผมไม่เคยห้ามเลยคุณจะสร้างลานคอนเสิร์ตคุณจะสร้าง ศูนย์แสดงสินค้าคุณจะสร้างโรงแรมห้าดาวคุณจะสร้าง โรงจอดเรือยอชต์ คุณจะสร้างท่าเรือสำราญ ไม่มีใครก็ค้านคุณหรอกครับทำไปเลยอยากทำก็ทำทำเยอะยิ่งดี แต่เราแค่ค้านอยู่อย่างเดียวคือว่า เราไม่ต้องการคาสิโน และไม่ต้องอ้างด้วยว่าคาสิโนมีอยู่แล้วในประเทศเรา มันไม่ใช่มันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรมี ที่มันมีเพราะอะไรเพราะข้าราชการละเว้น ใช่ไหมครับไม่ยอมจับกุมปราบปรามมันก็เลยมีไง เออฉะนั้นอย่ามาพูดนะว่าพวกเราไม่ต่อต้าน การพนันเถื่อนบ่อนเถื่อนแต่มาก้านมาต้านถูกกฎหมาย เราต้านคาสิโนไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายมันไม่ควรจะมีในประเทศนี้ เออถ้าเลือกได้นะวันนี้ ผมไม่อยากให้ประเทศนี้ มี กิจกรรมใดๆเลยนะที่เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค เพราะมันจะทำให้คนไทยมีความฝัน ที่ยากจะเป็นจริง นะครับถ้าผมมีอำนาจผมจะยกเลิกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าตั้งหวยเหยนะครับจะไม่มีเลยครับและจะส่งเสริมให้คนไทยทำมาหากิน เพื่อจะได้มีรายได้ที่แน่นอน รายได้จากการเสี่ยงโชคมันไม่แน่นอน ประเทศนี้มันยังไม่พร้อมครับ วันนี้เราต้องปลูกฝังให้คนไทยรักการทำมาหากิน ไม่ใช่ปลูกฝังให้คนไทยรักการเสี่ยงโชค นะครับวันที่เก้านี้นะผมเรียนเชิญนะพวกเราทุกคนนะไปร่วมแสดงพลัง นะ ผมนี่อยากไปมากเลยเนี่ย แม่ ใช่ไหมครับต้องช่วยกันต่อต้านวันนี้ช่วยกันโพสต์เลยครับว่าเราไม่เอาการพนันนะครับพูดกันเลย นะครับ นะชัดเจนไปเลยว่าเราไม่เอาการพนัน ไม่ต้องอ้างว่าเป็น entertainment complex เพราะมันไม่เกี่ยว นะ ผมขอความร่วมมือแล้วกันนะครับ ถ้าท่านเห็นด้วยว่าประเทศนี้ยังไม่พร้อม นะครับกับการมีคาสิโนก็ไปช่วยกัน นะครับ วันนี้ประเทศเราเนี่ยครับ ถ้าพูดจริงๆแล้วนะ คนไทยนะเกินครึ่งประเทศนะครับ ที่ยังอยู่ ใต้เส้นแห่งความยากจน ในอดีตประเทศจีนนะครับ คนไทยเกือบทั้งแผ่นดินไอ้คนจีนเกือบทั้งแผ่นดินนี่ มีคุณภาพชีวิตอยู่ใต้เส้นแห่งความยากจน คนจีนในสมัย ก่อนหน้าประมาณสามสิบปีที่แล้วเนี่ย ยังมีเสื้อผ้าชุดเดียวใส่ทั้งปีอ่ะ แล้วก็การกินอาหารไม่ครบสามมื้อ บางครอบครัวเลวร้ายถึงขนาดกินมื้อเว้นมื้อนะครับ ในครอบครัวคนจีนเนี่ยนิยมมีลูกเยอะ ดังนั้นการหาอาหารได้ไม่พอเพียงจึงต้องใช้วิธีการ เวียนเทียนกันกิน นี่คือจริงๆมันเลยทำให้คนจีนต้องอพยพไปทั่วโลกเพื่อไปจะหาแสวงหา นะครับชีวิตใหม่ เพราะเมืองจีนแห้งแล้งกันดาร เพาะปลูกไม่ขึ้น นะพื้นที่ที่ทำการเกษตรก็มีน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศที่กว้างใหญ่ คนจีนจึงโอ้โห อพยพหนีตายแล้วก็มาร่ำรวยอยู่ที่ประเทศไทย นะครับแต่หลังจากที่รัฐบาลจีนนะครับ มีการปฏิรูปประเทศรวมแผ่นดิน ขจัดคอร์รัปชัน นะครับ แล้วก็เริ่มพัฒนาพื้นที่ยากจน ส่งเสริมให้ประชาชนทำงาน เขาก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ เห็นไหมครับมันเกิดจากการปราบปรามคอร์รัปชัน แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวจีนทำงาน แต่ประเทศเราเนี่ยแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ เพาะปลูกได้ ตลอดทั้งปีด้วยนะ แต่เรากลับเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยคนยากจนประชากรไทยนะเชื่อไหมครับเกินครึ่งนะครับ ยังมีคุณภาพชีวิตต่ำกว่าเส้นแห่งความยากจน เอออ่า ประเทศไทยวันนี้เต็มไปด้วยปัญหาทางสังคม นะครับ ปัญหาทางสังคมวันนี้ ปล้นฉกชิงวิ่งราวปล้นฆ่าข่มขืน ยาเสพติด นักเรียนตีกัน นะครับการฉ้อโกงการหลอกลวงมีทุกอย่างเลย ดังนั้นวันนี้ปัญหาครอบครัว ปัญหาทางสังคมไทยเยอะอยู่แล้วนะครับ ทำไมไม่แก้ปัญหาเหล่านี้ก่อนครับ ปัญหาเดิมก็หมักหมมปัญหาการข้าราชการไร้ประสิทธิภาพคุณภาพชีวิตตกต่ำ นะครับข้าราชการ คอร์รัปชันระบบเส้นสายระบบอุปถัมภ์สิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้รับการแก้ไขแล้วถ้าเกิดว่าคุณเอาคาสิโนมาเนี่ย คุณจะควบคุมได้ยังไง ไอ้ด็อกเตอร์ส้นตีนนั่นนะนะที่ออกทีวีนั่นนะ ที่บอกว่าจะมีระบบคอมพิวเตอร์มาตรวจจับหน้าตาคนเข้าเฮ้ยมึงอย่ามาโม้เลยครับนะวันนี้เอาแค่มึงจับโจรผู้ร้ายกูก่อน นะครับมึงไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าคนนี้จะเข้าบ่อนกี่ครั้งอาทิตย์นี้เข้ากี่ครั้งแล้วกูไม่เชื่อ ถ้าตราบใดประเทศนี้ยังเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันไอ้สิ่งที่มึงพูดนั่นคือการเพ้อเจ้อไม่ใช่เพ้อฝันนะเพ้อเจ้อ ผมอยากให้คุณแก้ปัญหาเรื่องของอะไร ปัญหาทางสังคมไทยเนี่ย คนไทยได้เรียนหนังสือครบทุกคนคนไทยมีงานทำทุกคนหรือยัง วันนี้คุณเห็นไหมว่าไอ้วิธีการแก้ปัญหาแบบน้อมแนม นะผู้ป่วยผู้เสพยาคือผู้ป่วยเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้การมีบทลงโทษที่เน้นความเมตตากรุณา มุ่งให้โอกาสแก่ผู้กระทำความผิดเนี่ย เห็นไหมครับล่าสุดออกจากคุกได้สี่วันก็ก่อวีรกรรมจ้วงตำรวจซะเป็นไง เห็นไหมครับ วันนี้คุณควรหันมาใส่ใจสุจริตชนครับ แล้วคุณจะต้องมีบทลงโทษเด็ดขาดแก่ผู้กระทำความผิดไม่ใช่มุ่งแต่ให้โอกาสแต่ว่าคนดีๆไม่เคยได้รับโอกาสเหี้ยอะไรเลยสำหรับประเทศนี้ เห็นไหมถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนไม่มีโอกาสครั้งที่สอง พิกลพิการเสียชีวิตไปหมดแต่ไอ้พวกที่เป็นอาชญากร กลับได้รับโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่เสพยาได้รับโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนที่ค้ายาเสพติดได้รับโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนทุจริตโกงบ้านกินเมืองก็ยังได้รับการอภัยโทษอีก กูว่านี่มันคือปัญหาใหญ่นะฉะนั้นมึงลืมไปก่อนได้ไหม กูว่าประเทศไทยมันยังไม่พร้อม ถ้ามีคาสิโน มันจะนำไปสู่ปัญหาทางสังคม เห็นไหมมึงแก้ปัญหาเก่าให้หมดก่อนถ้าคนไทยนะครับ มีคุณภาพชีวิตเหนือเส้นแห่งความยากจนเมื่อไหร่นะครับ ไอการพนันเป็นเรื่องบันเทิงเนี่ยกูว่าไม่ว่าอะไรครับแต่วันนี้นะประชาชนยังมีคุณภาพชีวิตต่ำกว่าเส้นแห่งความยากจนเนี่ยมึงอย่าเพิ่งไปสนใจในเรื่องกิจการบันเทิงรื่นเริงเลยครับ นะไอกิจกรรมบันเทิงรื่นเริงมีเยอะแยะที่ไม่ต้องเสี่ยงโชค ใช่ไหมครับไม่เคยห้ามนะครับถ้าคนไทยจะมีความสุข แต่ทำไมจะต้องมีความสุขกับการเล่นการพนัน เออใช่ไหม วันนี้ปัญหาเดิมไม่เคยได้รับการแก้ไข แต่เสือกจะสร้างปัญหาใหม่ จังไร ไอ้เจ้าของความคิดนี่จังไรกูบอกแค่นี้แล้วกัน นะ คนไทยวันนี้นะ ยังไม่พร้อม คนไทยยังไม่มีวินัย วันนี้สถานท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมเด็กอายุต่ำ ให้เข้าสถานบันเทิงได้ยังไม่สามารถควบคุมเด็กไม่ให้สูบบุหรี่ได้ยังไม่สามารถควบคุมเด็กดื่มสุราได้ ยังไม่สามารถควบคุมปัญหายาเสพติดได้ แล้วมึงจะคาดหวังว่ามึงเปิดคาสิโนมาแล้วมึงจะทำให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎเนี่ยมึงเพ้อเจ้อ เออ เพราะนั้น เมื่อไหร่นะรัฐบาลจะใส่ใจเรื่องของการสร้างงานให้คนทำมาหากินแล้วก็ยกเลิกอบายมุขทั้งหมด นะครับเลิกกิจกรรมทุกประเภทที่ใช้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไม่ควรมี เห็นไหมเพราะอะไรครับวันนี้คนไทยงมงายเพราะอะไรต้องการเสี่ยงโชคพอจะเสี่ยงโชคก็เชื่อในเรื่องโชคลางอีกเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก วันๆไม่ละแม่งบนบานศาลกล่าวเดินสายขอหวย เนี่ยแทนที่เอาเวลาไปทำอาหารแดก ผมเห็นคนไทยงมงายกับไอ้พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ผมรู้ โคตรกลุ้มใจเลยนี่กูหมิ่นทุกวันเนี่ยกูไม่เห็นมีปัญหาเลยแต่คนที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันกูไม่เห็นชีวิตมันดีขึ้นเลย เออนะ วันนี้ส่งเสริมความพอเพียงนะครับ คนเรานะถ้ามีชีวิตอยู่อย่างความพอเพียงจะไม่เดือดร้อนเลย หลายคนเป็นคนยากจนครับแต่เขารู้ถึงความพอเพียง ตามกำลัง เขาก็มีชีวิตอย่างสงบสุข มีความสุขตามอัตภาพแต่หลายคนนะครับร่ำรวย ถือว่าเป็นคนมีฐานะนะ รายได้อยู่เหนือมาตรฐานแต่ทำไมชีวิตมันวุ่นวายนะเพราะคนเหล่านี้ไม่เคยพอเพียงนะครับ เราต้องส่งเสริมความพอเพียง ไม่ใช่ส่งเสริมความทะเยอทะยานในขณะที่ประชากรไทยมันยังไม่พร้อมวันนี้คุณภาพประชากรไทยมันต่ำมาก คนไทยโคตรอ่อนแอเลยนะ อ่อนแอเพราะอะไรเพราะแผ่นดินเราอุดมสมบูรณ์คนไทยจึงไม่เคยลำบากอย่างเลือดเข้าตาครับ แต่ประชากรในประเทศอื่นเขาอยู่ในดินแดนที่แห้งแล้งกันดารอยู่ภายใต้การถูกกดขี่ นะกตกเป็นอาณานิคมของชาติอื่นเข้ามาข่มเหงรังแกคนเหล่านั้นจึงมีความเป็นนักสู้แต่ประเทศไทยนะความเป็นนักสู้อยู่แต่ในเพลงในบทเพลง ในนิยายในละคร แต่ในชีวิตจริงคนไทยไม่ใช่นักสู้คนไทยแม่งโคตรขี้ขลาด ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนล่ะคุณลำ พี่ไปเที่ยวยุโรป ขอลาหนึ่งสัปดาห์ นะครับ เพราะว่า ในประเทศไทยไม่รู้จะเที่ยวไหนมัน ไม่มีที่ไหนที่เที่ยวได้อย่างชิวๆในสงกรานต์ประเทศไทยนี่ไปที่ไหนก็วุ่นวายอันตรายด้วย นะดังนั้น เราต้องเร่งสร้างงาน แล้วก็ทำลายนะครับกิจกรรมทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคหมดเพื่อให้คนไทยโฟกัสกับการทำมาหากิน นะเพื่อให้คนไทยจดจ่ออยู่กับรายได้ที่แน่นอน ไม่ใช่มารอลุ้นถูกหวย เลิกปล้นคนจนได้แล้วทุกวันนี้รัฐบาลครับยังปล้นคนจนอยู่เลย เพราะคนที่เล่นหวยก็คือคนจนครับไม่มีคนรวยคนไหนเล่นหวย แต่รัฐบาลก็ยังมีความสุขจากการที่มีรายได้จากการปล้นคนจน ทำไมไม่ไปปล้นคนรวยมั่ง เล่นหุ้นก็ถูกปล้น เพราะในตลาดหุ้นไทยนี่ก็เต็มไปด้วยบริษัทที่หลอกลวง ใช่ไหม แม่งปล่อยผลประกอบการโอ้โหอย่างดีเลยราคาหุ้นขึ้นชิบหายบวงหมด ขายหุ้นกู้ นะเพิ่มทุนคนแห่เข้าไปท้ายสุดลวงโลก เออนะ อ่าฉะนั้นก็เลยฝากพวกเราว่าวันนี้ ถามพวกเราเองว่า ประเทศไทยพร้อมไหมกับคาสิโนสรยุทธ์พูดผมยังไม่รู้เลยสรยุทธ์พูดอะไร เขาพูดว่าไงเหรอครับคุณสรยุทธ์ ผมไม่มีเวลาฟังดูแลข่าวในช่วงนี้นะ ว่างจริงๆก็จะเปิดหาไล่ดูใน โลกออนไลน์ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจ นะครับแต่ถ้า มานั่งดูรายการทีวีไม่มีเวลาดูครับ เพราะผมไม่ได้อยู่กับที่ ไปนู่นมานี่ตลอดเวลา มีกิจกรรม อย่ามานั่งเฝ้าหน้าจอไม่ได้แต่อยู่กับมือถือโอเคเป็นไปได้อยู่ บางครั้งนั่งพรวนดินถอนหญ้า ก็เปิด มือถือฟังข่าว แต่ไม่ค่อยนั่งเฝ้าหน้าจอ นะครับ วันนี้รัฐบาลควรจะต้องกล้า ที่จะต้องละทิ้งรายได้ที่เกิดจากการปล้นคนจน นะครับ เฮ้ยพวกมึงเลิกถามคำถามปัญญาอ่อนกูได้แล้วไอ้ชิบหาย กูกำลังคุยเรื่องคาสิโน นะถ้าไม่พร้อมจะฟังออกไป อย่าถามคำถามปัญญาอ่อน ออกไป กูกำลังปลุกความเป็นนักสู้ อย่ามาถามเรื่องส่วนตัว ถ้าไม่พร้อมจะฟังออกไป บ้านเมืองจะชิบหายอยู่แล้ว เออ วันนี้ผมต้องการให้คนไทยเนี่ย ให้ความสำคัญกับปัญหาบ้านเมือง ไอ้ผมจะเป็นอะไรไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอก นะ วันนี้ปัญหาทางสังคมประเทศเราโคตรเยอะเลย ออกจากบ้านนี่เต็มไปด้วยภัยอันตรายรอบด้าน ใช่ไหมอยู่ดีๆแม่งอ้าวนักเรียนตีกันอีกแล้วไอ้ห่า มึงโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติไหนเหรอมึงคนไทยด้วยกันไม่ใช่เหรอ มึงจะตีกันเรื่องอะไรกูก็ไม่เข้าใจนะครับแถวบ้านผมนี่ก็มีสถาบันชั้นนำอยู่เหมือนกันนะครับพร้อมที่จะลุมบอลของคนอื่นทุกเมื่อเนี่ยมันเรื่องอะไรเนี่ย เมื่อไหร่รัฐบาลจะแก้ปัญหาเหล่านี้อันนี้คือปัญหาทางสังคม ที่มันหมักหมมมาอย่างยาวนาน คุณเคยคิดจะแก้ไขหรือเปล่า คุณยังจะเอาการพนันมามอมเมาเหรอครับ ไม่ต้องอ้างเลยว่าเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ครับ นะ ทำยังไงก็ได้ที่ยกระดับคุณภาพคนไทยให้มี คุณภาพชีวิตเหนือมาตรฐานหน่อยได้ไหม หรืออยู่บนเส้นมาตรฐานก็ได้ หรืออย่างน้อยหลุดพ้นจากความยากจนได้ไหม เชื่อว่าในอดีตนะครับ ประเทศจีนเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย คุณภาพชีวิตคนจีนนี่แย่มากๆเลยครับบ้านเมืองเต็มไปด้วยมลพิษคลองน้ำดำเหม็นเน่า นะครับบ้านเมืองรกรุงรัง เหม็นฉี่เหม็นเออ มีแต่คนยากคนจนเต็มไปหมด วันนี้ ประชากรจีนนี่แปดร้อยล้านคนครับ หลุดพ้นจากความยากจนไปเรียบร้อยแล้วแปดร้อยล้านคนจาก หนึ่งพันสี่ร้อย นะ แล้วทุกคนนะ ก้าวพ้น ความยากจนไปแล้วแล้วก็มีคุณภาพชีวิตเหนือมาเหนือเหนือมาตรฐานไม่ได้อยู่ต่ำมาตรฐานนะ การมีคุณภาพชีวิตที่เหนือมาตรฐานคือครับ มีความมีได้เรียนหนังสือ มีเจ็บป่วยได้รักษา นะครับมีอาหารกินครบสามมื้อมีที่อยู่อาศัยมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม มีปัจจัยสี่ นะครับ คนเหล่านี้นะครับ เรียกว่ามีคุณภาพชีวิตตามมาตรฐาน ถ้าเกิดต่ำมาตรฐานคืออะไรครับมีข้าวกินไม่ครบสามมื้อ ขาดแคลนเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ใช่ไหมครับอันนี้ถือว่าคุณภาพชีวิตต่ำกว่ามาตรฐาน เจ็บป่วยไม่มีเงินรักษาไม่มีโอกาสได้เล่าเรียนหนังสืออันนี้ถือว่าคุณภาพชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานนะ แต่วันนี้ประเทศจีน รัฐบาลยืนยันแล้วว่าประชากรจีนทั้งหมดได้สิทธิ์ ในการเรียนหนังสือ นะครับได้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาล มีอาหารกินครบสามมื้อ มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มใส่อย่างพอเพียง นะมีอุปกรณ์กันหนาว ไม่มีคน จรจัด ไม่มี homeless วันนี้ประเทศจีนไม่มีขอทาน ทุกคนมีคุณภาพชีวิตตามที่ควรจะเป็น แต่คนที่ หลุดพ้นจากความยากจน นะครับคนยากจนนี่ยังต้องมีชีวิตตามมาตรฐานนะนี่ของประเทศจีนนะ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่หลุดพ้นจากความยากจนนี่คือมีชีวิตเหนือมาตรฐานครับ นอกจาก จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในความจำเป็นในชีวิตประจำวันแล้วยังมีเงินเหลือที่จะซื้อความบันเทิงซื้อความสุขอันนี้ถือว่าคนเหล่านี้หลุดพ้นจากความยากจน นะการมีบ้านอยู่มี air condition มีทีวี มีรถยนต์ขับอันนี้ถือว่าคนเหล่านี้หลุดพ้นจากความยากจน แต่บ้านเราวันนี้เป็นครับ ประชาชนส่วนใหญ่ ยังเต็มไปด้วยคนยากจน มีคุณภาพชีวิตต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับ อดมื้อกินมื้อก็ยังมี ตกงานก็มี และประเทศนี้เต็มไปด้วยอาชญากรรม เออนะ ดังนั้นวันนี้ผมอยากให้รัฐบาลหันมาสนใจเรื่องนี้ไอ้คาสิโนส้นตีนเนี่ยหยุดไปก่อน มันไม่มีความจำเป็นเลย ประเทศไทยมีจุดขายเยอะแยะ วันนี้ประเทศไทยเต็มไปด้วย entertainment ถึงแม้ว่าไม่จะเป็น complex แต่มันก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศมันไม่ดีกว่าหรือไงทำไมจะต้องมาทำศูนย์สถานบันเทิงครบวงจรอยู่ที่เดียวครับ ทำไมไม่มีแม่งทั่วประเทศเลยล่ะครับวันนี้เรามีโรงแรม ดีๆอยู่ทั่วประเทศ ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ที่ สถานบันเทิงครบวงจรนี่หรอกครับ มันควรจะกระจายความเจริญไปทุกจังหวัด อันนี้มึงเล่นจะสร้าง Entertainment Complex เนี่ยมึงจะสร้างอยู่แค่ภูเก็ตพัทยา ใช่ไหมแล้วก็กรุงเทพเชียงใหม่มันจะมีประโยชน์ที่อะไรจังหวัดเหล่านี้แม่งแออัดยัดเยียดมากพอแล้ว แล้วจังหวัดเหล่านี้มันก็มีสถานบันเทิงครบวงจรเต็มไปหมดแล้วบางทีจนมีจนมากล้นด้วยครับ มีจนหนุ่มสาวไม่ยอมทำงานน่ะ มีจนนักสุภาพสตรีหลายคนสาวสวยไม่เรียนหนังสือละ ไปทำมาหากินอยู่ในสถานบันเทิงเหล่านี้ เออใช่ป่ะเนี่ยอยากให้เห็นมึงเนี่ยแก้ปัญหาตรงนี้ไอ้รัฐบาล และอย่าขี้โม้มากนัก กูรำคาญ ถ้าพวกมึงเก่งพวกกูไม่ออกมาหรอก นิกเนมต้องการอะไร What do you want nickname เออ คิดทางไหนคือเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจ นะครับ นะวันนี้ ปัญหาเดิมๆเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เมื่อไรจะแก้ ปัญหาหน่วยงานราชการที่ซ้ำซ้อนไร้ประสิทธิภาพ เมื่อไรจะแก้ ปัญหาข้าราชการระดับสูงเยอะเกินไป เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการน้อยเกินไป ปัญหาข้าราชการตำแหน่งใหญ่ๆทุจริตคอร์รัปชัน แต่ข้าราชการชั้นผู้น้อยหนี้สินรุงรังล้นพ้นตัว เมื่อไรจะแก้ หน่วยงานบางหน่วยงานวันๆนี้จะไม่มีงานให้ทำเมื่อไรจะยุบ แค่มึงทำตรงนี้เนี่ยมึงจะเงินเหลือมหาศาลเลยไม่ต้องมาหารายได้จากการเก็บภาษีจากบ่อน แค่มึงรู้จักประหยัด นับหน่วยงานที่ไม่จำเป็นยุบยุบไปซะ แล้วการจัดซื้อจัดจ้างของในประเทศนี้ ไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันมึงก็เงินเหลือมหาศาลแล้ว นะกูไม่เคยเชื่อเลยนะสิ่งที่รัฐบาลนี่พูดนะครับแม่งหลอกเรามาตั้งแต่ช่วงช่วงชัชวาลนะ ประเทศไทยมีการค้นพบน้ำมันไอ้ชิบหาย กูก็นึกว่ากูจะได้ใช้น้ำมันถูก เราก็ไม่เคยได้ใช้น้ำมันถูกอีก เออหน่วยงานราชการนะมีน้ำมัน ก็เอาไปขาย จนเกิดเป็นแชร์แม่ชะม้อย หรือธุรกิจแชร์น้ำมันเห็นไหมครับก็มีการยักยอก อ่าต่อมานะ ก็อ้างว่าปฏิรูปปตทแปรรูปแล้วจะทำให้เกิดประสิทธิภาพ กูก็นึกว่าจะเกิดประสิทธิภาพแก่ประชาชนที่ไหนได้เกิดประสิทธิภาพแก่ผู้ถือหุ้น ไอสัตว์วันนี้ใครมีหุ้นปตทแม่งรวยหมดเลย แต่ชาวบ้าน ใช้น้ำมันแพง เห็นไหมพวกมึงหลอกกูตลอดอะ ใช่ไหมดังนั้นกูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะมาแก้ปัญหาประชาชนเพราะว่าปัญหาเก่าๆมึงไม่เคยคิดจะแก้ มึงคิดจะจะหาโปรเจกต์มานะครับ แล้วก็เบียดเบียน หาช่องทางวันนี้นะกรณีตึกถล่มเนี่ย กูยังไม่เห็นมีใครออกมารับผิดชอบเลย ผ่านมาไปจะเป็นสิบวันแล้วเนี่ย วันนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะต้องรับผิดชอบอ่ะ ยังหาตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้เลย ยังไม่รู้เลยวันนี้ประเทศจีนเขาสอบสวนไปถึงไหนละ เฮ้ยบล็อกไอ้นิกนี่หน่อยดิ ยุ้ย กูรำคาญ